อัจฉริยะทางแท็กติกอย่างเขากำลังถูกท้าทายอย่างหนักนี่ก็เป็นอีกบ้านครับที่ลือกันว่าใกล้แตกหักนักเตะไม่เอาแล้วนักเตะสับสนในระบบของโค้ชทุกอย่างยังเต็มไปด้วยคำถามที่ยังไม่คลี่คลายแบบเคลียร์ๆตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอสถานการณ์วิกฤตกดดันขั้นสุดของชาบี้ อลอนโซ่ ก่อนฟังคลิปนี้เหมือนเดิมครับรหัสสั้นๆใจแชร์ sub ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับเราลงคลิปทุกวันไม่มีวันหยุดฝากบอกเพื่อนของคุณด้วยและน้องๆคนไหนที่อยากจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่าลืมครับฝึกวินัยตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียนทานอาหารที่มีประโยชน์และดื่มนมก่อนนอนด้วยนะครับเจ้าชายลูกหนังตกที่นั่งร้อนระอุในอาชีพของโค้ชหลายเกมหลังมานี้นะครับเขาเหมือนควบคุมอะไรไม่ได้ดังใจสื่อสเปนเนี่ยระบุกันว่ามีนักวิเคราะห์เคาะภาพให้เห็นชัดนะครับว่านักเตะของเขาไม่ทำตามแผนการเล่นที่ชาบี้ อลอนโซ่วางไว้นักเตะต่างต้องการแบกทีมกันเองด้วยสไตล์ตัวเองนักเตะบางคนเลือกที่จะช่างแม่งกับแผนที่อลอนโซ่ตั้งใจให้มันเป็นอลอนโซ่โดนกดดันด้วยกลุ่มก้อนนักเตะกลุ่มหนึ่งที่ตึงใส่บอร์ดบริหารก็เริ่มนัดคุยกันแล้วว่าอืมหรือว่าแกจะไม่เหมาะกับราชันชุดขาวจริงๆวะเนี่ยทีมอื่นอาจจะมี หนึ่งถึงสอง ตัวท็อปแต่ที่มาดริดมี หกถึงสิบ ตัวที่ถูกมองว่ามองเป็นพระเอกมาตลอดชีวิตเรอัลมาดริดไม่ชอบคำว่า rebuild ครับต้องชนะตอนนี้เท่านั้นที่สโมสรอื่นคุณสร้างทีมได้ หนึ่งถึงสอง ปีครับแต่ที่มาดริดถ้าคุณแพ้สองนัดเท่ากับว่ามีข่าวลือถูกปลดถ้าแพ้ใน ยู ซี แอล รอบน็อกเอาท์เท่ากับว่าโดนสื่อสเปนถล่มและถ้าเกิดยิ่งแพ้บาร์เซโลนาแล้วก็มันคือวิกฤตของสโมสรเปเรสต้องการความเป็นที่สุดนั่นคืออุดมการณ์ของเขาครับนักฟุตบอลต้องสรรหาแบบตัวท็อปที่สุดในตำแหน่งนั้นๆพ่อใหญ่คนนี้แกไม่ชอบเกรดรองพ่อใหญ่แกชอบเกรดพรีเมียมทุ่มได้ทุ่มตรงนี้ต้องฮือฮาจะประสบความสำเร็จไหมก็ไปวัดดวงเอาซึ่งประวัติศาสตร์ที่ผ่านมามันก็เป็นไปตามสเปคก่อนซื้อครับมีบ้างครับที่ flop หรือว่า fail แต่ก็เยอะมากครับที่ success ทะลุเพดานหลักการนี้ก็เป็นหลักการเดียวกันกับการเฟ้นหาคนที่จะมาคุมนักเตะเหล่านั้นครับ The Best ก็ต้องการวิธีการดูแลแบบ The Best จากชายที่เป็น The Best ครับสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเรอัลมาดริดก็อยู่ในระดับเจ้ายุโรปจากชายผู้เป็น The Best ในแนวทางใดแนวทางหนึ่งในฐานะโค้ชครับคำว่าเทคนิคครับมันคืออะไรที่ไม่เพียงพอที่เรอัลมาดริดครับแม้ว่าโค้ชคนนั้นเนี่ยเก่งตรงนี้จริงๆก็ตามแหละแต่ยังไงก็ต้องมีความ man management ที่เหนือชั้นซึ่งจุดนี้บอกเลยครับต้องมีอย่างมากในการสลายอีโก้นักเตะระดับท็อปเพราะที่นี่คือจักรวาลของซูเปอร์สตาร์ของจริงเรอัลมาดริดได้มาหมดครับแทบทุกตำแหน่งของตอนนี้แล้วพวกเขามีแต่ระดับท็อปของนักเตะยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปวิธีการคิดก็เปลี่ยนไปเล็กน้อยเปเรสกล้าเลือกจะทำอะไรใหม่ๆเขามีผู้เล่นแห่งอนาคตเต็มไปหมดครับงานในสนามก็ต้องล้ำหน้าล้ำอนาคตเลยกล้าเลือกที่จะใช้อลอนโซ่ที่สร้างเครื่องจากฟุตบอลกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นสร้างฟุตบอลสไตล์ สาม สี่ สาม สาม สี่ สอง หนึ่ง ที่เล่นเป็นบล็อกเดียวกันกันทั้งสนามผู้เล่นเนี่ยประสานกันเป็นเนื้อเดียวกันกรานิตชาก้าทำน้องๆออกไปซ่าจนยิ่งใหญ่ในเยอรมันมีผลงานไม่แพ้อันลือเรื่องเขาถูกมองว่าซึมซับเป๊ปมาแน่ๆในเชิงระบบมองเห็นเกมอย่างทะลุปุโปงถึงออกแบบวิธีการเล่นแบบนั้นมาได้โปรไฟล์ระดับประวัติศาสตร์นั้นได้ถูกสรรสร้างขึ้นมาด้วยระบบอันแข็งแกร่งทุกคนในทีมของอลอนโซ่ จะรู้ชัดเจนว่าลงไปแล้วทำอะไร ทุกคนมีหน้าที่ ทุกคนรู้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะจุดยืนหรือการเคลื่อนที่ ถ้ามีใครหลงจังหวะหลงในเกม มันก็ไม่ได้ต่างกับการวางยาให้เพื่อนเล่นยาก วิเคราะห์จากสถานการณ์ล่าสุดนะครับ วิธีคิดวิธีทำของอลอนโซอาจจะโดนต่อต้านอย่างเงียบๆ ผลงานออกมาไม่ได้ชั่วร้ายครับ แต่มีแผลให้เห็นหลายต่อหลายจุด อัจฉริยะทางเทคนิคอย่างเขาเนี่ยกำลังถูกท้าทายอย่างหนักจากที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้นำโปรเจกต์ยุคใหม่ของโลสบังโกรสเขาเองก็ต้องการพื้นที่ให้ได้หายใจหายคอกับการรับงานที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ เขาถูกชี้ว่าหรือมือของเขาเนี่ยจะยังไม่ถึงสำหรับบัลลังก์ที่ราชันมีให้ อนาคตน่ะมีแน่ครับ แต่มันต้องใช้เวลาจริงๆ เพื่อเป็นตัวพิสูจน์ เขาออกตัวจากจุดสตาร์ทแบบแน่นๆ เขาใช้แผนงานเดิมจากเลเวอร์ เทคนิค pressing สูง โยงเกมจากตัวรับ แล้วสร้างสามแนวรุกให้จัดการล่าสังหาร แต่บอลในแบบของอลอนโซก็สะดุดจนได้ครับ และตรงนี้เนี่ยมันเริ่มลุกลาม เขาเริ่มทดลองอะไรที่แฟนบอลหรือนักวิเคราะห์ก็ยังไม่ get เปลี่ยนตัวแปลกๆบ้าง บางทีก็เปลี่ยนตำแหน่งนักเตะเอาดื้อๆอาจจะเป็นเหตุผลด้านขุมกำลังก็ตามแต่ แต่นี่มันไม่ใช่เวลาทดลองทดสอบอะไรในทีมแล้วไงครับ ทีมอยู่ในสถานการณ์จริง มีการปะทะจริง ย้ำมีการปะทะจริง โยกนั่นโยกนี่ เมื่อระบบขัดข้องมันก็เริ่มมีเสียงออกมานะครับว่าอะไรกันนักกันหนาครับเนี่ย กลุ่มนักเตะก็คิดเพียงแค่ว่าอยากไปเล่นฟุตบอล ข่าวลือกระพือแรงนะครับว่ามีกลุ่มลับกำลังขับเคลื่อนแนวคิด พวกเราไม่เอาชาบี้ ห้องแต่งตัวก็ร้อนระอุ แม้จะเปิดแอร์แบบเย็นเฉียบ freedom หรืออิสระที่เคยมีไว้ใช้ในสนามเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเปล่งประกายก็หายไปแหล่งข่าวบางแห่งครับก็มีการอ้างคำพูดรุนแรงจากผู้เล่นระดับสตาร์ที่วิจารณ์ลับหลังนะครับว่าเขาคิดว่าตัวเองเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาแต่ว่าภาพจากข้างนอกครับในมุมมองของแฟนบอลที่มองเข้าไปยังทีมเนี่ยทั้งหมดก็พูดเหมือนกันว่าดูแล้วยังไม่มีอะไร ก่อนเกมนี้นะครับมีข่าวลือหนาหูนะครับเรื่องปัญหาภายในทีม สถานการณ์ของอลอนโซในถิ่นซานติเอโกเมอร์นาเบลเข้าขั้นวิกฤตผลงานของทีมก็ดิ่งลงอย่างน่าเป็นห่วงครับโดยชนะได้เพียงสองนัดจากเจ็ดเกมทำแต้มหล่นไปถึงสี่จากห้าเกมลีกล่าสุดครับจนมีแต้มตามหลังบาร์เซโลนาสำหรับมาตรฐานของเรอัลมาดริดเนี่ยนี่ถือเป็นผลงานที่ต่ำกว่าที่คาดหวังและถูกตีความว่าวิกฤตไปเรียบร้อยเชื่อกันว่ามีการประชุมฉุกเฉินของฟลอเรนติโนเปเรสประธานสโมสรที่อาจจะพิจารณาเปลี่ยนแปลงตำแหน่งโค้ชหากว่าผลการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นใจสถานการณ์หลังเกมยิ่งคลุมเครือครับเมื่อมาดริดเนี่ยแพ้จริงๆและเชื่อกันว่าบอร์ดก็ยังแสดงความไม่พอใจในภาพลักษณ์และผลงานของทีมในช่วงหลังนี้และก็กังวลกับข่าวความขัดแย้งในหมู่นักเตะที่ดูเหมือนว่าจะขาดความศรัทธาในตัวของโค้ชอยู่ในส่วนใหญ่การพยายามคุมเทคนิคทุกเม็ดแบบ micromanagement เนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะกับทีมซุปเปอร์สตาร์แบบมาดริดครับแม้ว่าในการหารือของผู้บริหารสโมสรในช่วงหลังที่แพ้เซลตาบิโก้ครับผู้นำระดับสูงอย่างเปเรสและโคเซ่อังเคลซันเชสเนี่ยได้สำรวจความเห็นภายในและไม่มีแหล่งข่าวใดกล้ายืนยันอย่างมั่นใจนะครับว่าอลอนโซจะได้ทำหน้าที่ต่อครับหากทีมแพ้คาบ้านต่อแมนซิตี้อลอนโซเนี่ยโดนศึกจากทุกทิศทุกทางครับนักเตะก็ไม่เอาบอร์ดก็กดดันนักเตะที่ต้องการใช้ก็บาดเจ็บนั่นทำให้อลอนโซแทบจะจัดชุดใหญ่แบบสมบูรณ์ไม่ได้เลยเกมรับก็พิการเกมรุกก็ถูกวิจารณ์ว่าเอ็มบัปเป้หายตัวไป ก็หาสกอร์กันยากวินิซิอุสก็ต่อต้านอลอนโซก็ต้องแก้หมากในกระดานเพื่อให้สถานการณ์ดีขึ้นบ้างมีสถิติบอกมานะครับว่าถ้าเอ็มบัปเป้ยิงไม่ได้เนี่ยมาดริดมักจะเก็บชัยไม่ได้ถึงกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนัดเหล่านั้นเลยเลยครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับฝ่ายบริหารสโมสรเนี่ยก็ไม่ได้โยนความผิดทั้งหมดให้กับอลอนโซ่ฝ่ายเดียวรายงานระบุนะครับว่าบอร์ดยอมรับว่าความตกต่ำของทีมไม่ใช่ความผิดของโค้ชทั้งหมดครับมีการส่งสัญญาณเตือนไปยังนักเตะหลังจากที่ผลงานสะดุดมาหลายเกมติดว่าหากยังขาดความทุ่มเทคนที่จะถูกเพ่งเล็งต่อไปคือนักเตะเหล่านั้นเองครับซึ่งหลังจากได้รับสัญญาณเตือนจากเบื้องบนอลอนโซ่เองก็พยายามปรับตัวเข้าหานักเตะมากขึ้นในช่วงหลังยอมลดหลักการเพื่อรักษาสถานการณ์ให้โอกาสตัวท็อปเต็มที่มีข่าวว่าเขาตัดวิดีโออธิบายเทคนิคที่เปิดให้นักเตะดูให้สั้นลงเอาแต่เนื้อเนื้อเน้นๆไม่มีการอธิบายยืดยาวใช้วิธีตัดต่อแบบยุคใหม่เห็นแล้วเข้าใจเลยเขามีการให้สัมภาษณ์ทางบวกอลอนโซ่ได้สร้างสะพานเชื่อมกับลูกทีมมากขึ้นหลังจากที่รู้กันทั่วว่าตอนนั้นเนี่ยแข้งซีเนียร์อย่างวินิซิอุสกับบัลเบเด้แสดงความไม่พอใจชัดเจนและแม้แต่สตาร์ใหม่อย่างเบลลิงแฮมครับก็ยังมองโค้ชด้วยสายตาแบบระแวงระแวงอยู่บ้างตอนแรกครับจากหน้าข่าวสโมสรเนี่ยจะยังไม่ตัดสินใจที่จะเปลี่ยนโค้ชเพียงเพราะแพ้เซลตาเกมเดียวแต่หากโดนแมนซิตี้บุกมาย้ำแผลนัดเนี่ยสถานการณ์ก็จะยิ่งสั่นคลอนหนักหากสถานการณ์บีบให้ต้องเปลี่ยนแม่ทัพกลางคันจริงๆเนี่ยชื่อของอาบาโลอาเบลัวอดีตแบ็คของทีมที่ปัจจุบันนี้นะครับคุมทีมกาสติยาหรือทีมชุดสำรองอยู่ถือเป็นสายเลือดของมาดริดขนาดแท้มีผลงานคุมทีมเยาวชนและพัฒนาขึ้นมาได้ระดับหนึ่งครับก็ถูกมองว่าเป็นตัวเลือกภายในที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันและได้รับการยกย่องอย่างสูงในการพิจารณาขึ้นมาคุมทีมชุดใหญ่ต่อจากอลอนโซ่ครับส่วนอีกคนก็ซีดานที่ตอนนี้พักผ่อนออกทัวร์เตะบอลการกุศลก็ยังสนิทสนมกับเปเรสอย่างมากแต่ก็อาจจะยากครับเพราะซีดานรอที่จะรับหน้าที่คุมทีมชาติฝรั่งเศสต่อจากดิดิเย่เดชองหลังจบฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ครับภาพของชาบี้อลอนโซ่ที่ก้มหน้าด้วยสีหน้าครุ่นคิดระหว่างให้สัมภาษณ์หลังโดนแมนซิตี้น็อกไปเช่นนั้นเขาน่าเป็นห่วงจริงๆเหมือนเขาลงไปกองอยู่กับผ้าใบและกำลังยันตัวขึ้นมากรรมการกำลังนับเรียกสติเขาพยายามจะสงบนิ่งเขากล่าวว่าเมื่อคุณเล่นในบ้านตัวเองแล้วไม่ชนะคุณต้องยอมรับเสียงโห่เหล่านั้นให้ได้เราเข้าใจดีถึงความคาดหวังอันสูงลิ่วของที่นี่เขารู้ตัวว่าผลงานไม่ดีอย่างที่หวังครับทีมของเขาทำเต็มที่แล้วในเกมนี้นักเตะทุ่มเทสุดความสามารถแม้จะเผชิญกับปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหลายรายเขายังรู้สึกว่าผู้เล่น support เขาเกมนี้มาดริดขาดผู้เล่นชุดใหญ่หลายคนรวมถึงเอ็มบัปเป้ด้วยเคมีในสนามหลังโรดิโก้ยิงได้ก็เป็นไปในทิศทางบวกทีมเล่นกันอย่างทุ่มเทแต่ฟุตบอลมันตัดสินกันที่ประตูและชัยชนะด้านฟากนักเตะแกนหลักของทีมเนี่ยก็ออกมาแสดงจุดยืนสนับสนุนอลอนโซ่อย่างชัดเจนครับในการสัมภาษณ์หลังเกมครับจูดเบลลิงแฮมบอกว่าเหล่านักเตะได้มีการพูดคุยกันภายในแล้วเพื่อให้ทุกอย่างมันเคลียร์พวกเราทุกคนหนุนหลังโค้ช หนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนผู้จัดการทีมทำผลงานได้ยอดเยี่ยมย้ำว่าตอนนี้ไม่มีใครหมดใจกับฤดูกาลนี้ทุกคนยังสู้กันเต็มที่และไม่มีใครบ่นหรือว่าคิดล้มเลิกอะไรทั้งนั้นกูตัวเองก็ออกโรงมาหนุนหลังครับยังคงเล่นเพื่อโค้ชและอยู่ข้างเขาอาเซนซิโอโรดิโกก็ประกาศเช่นกันครับว่าถวายหัวให้ส่วนแฟนบอลบางกลุ่มก็ยัง support เขานะครับมีไปให้กำลังใจกันให้อดทนไว้ก่อนพวกเรายังสนับสนุนคุณข่าวรอยร้าวระหว่างโค้ชกับผู้เล่นเรื่องจริงหรือไม่ถ้าสื่อสเปนตั้งใจเล่นมันก็กลายเป็นพลังความจริงและความจริงก็คือแฟนบอลที่เบอร์นาเบลไม่ทนกับฟุตบอลที่น่าเบื่อและไม่ทนกับความพ่ายแพ้และไม่ทนนักเตะที่ฟอร์มตกนานเกินไปหากทีมคืนฟอร์มอลอนโซอาจจะได้โอกาสอีกครั้งเขายังมีโอกาสครับที่จะเปลี่ยนไม่ให้วิกฤตนั้นกลายเป็นวิบัติความอดทนที่เรอัลมาดริดมีให้กับโค้ชนั้นมักจะสั้นเสมอเมื่อทีมฟอร์มตกและห้องแต่งตัวส่อเขาว่าวุ่นวายสำหรับแฟนบอลราชันชุดขาวเองก็คงต้องเตรียมใจรับกับทุกความเป็นไปได้ที่อาจจะเกิดขึ้นศิลปะการจัดการคนต้องมาพร้อมกับเทคนิคที่จัดการเกมได้นั่นเลยครับคือสิ่งที่อลอนโซถึงจะรอดในเกมที่ทารุณอาชีพของเขานี้ไปได้ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ